สวัสดีค่ะ ครบเครื่องเรื่องญี่ปุ่นโดยสาวแซ่บไซตามะและอบลุงนะคะ วันนี้พวกเราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยว 3 จังหวัดภายใน 3 วินาที เที่ยวแบบนี้ได้จริงหรือ และพาชมอ่างเก็บน้ำรูปหัวใจสุดคิ้วที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่น ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วไปชมกันต่อได้เลยค่ะ
มาแล้วนะครับ วันนี้เราพาเพื่อนๆมาเดินที่คันดิน
ใช่ค่ะ
เป็นคันดินที่กันน้ำท่วมนะ ก่อนที่เราจะไปถึงจุดที่เขาเรียกว่า3จังหวัด
ใช่ รอยต่อของ 3 จังหวัดนะคะ
เดี๋ยวให้สาวแซบเล่าที่มาตรงนี้หน่อยไหม
อ๋อ ที่มา โอเค จุดรอยต่อของ 3 จังหวัดนะคะ จริงๆที่ญี่ปุ่นเนี่ยมีจุดรอยต่อประมาณ 40 แห่ง แต่โดยมากไอ้ 40 แห่งที่ว่าเนี้ยจะอยู่ตามภูเขาบ้าง ตาม เขาเรียกอะไรอะ ตามน้ำตก ตาม
ซึ่งเดินเข้าไปยากไง
ป่า ใช่ ซึ่งเราเข้าไปไม่ได้ มีที่นี่เพียงที่เดียวนะคะ ที่เป็นพื้นที่ราบ แล้วก็เราสามารถเข้าถึงได้นะคะ ก็เป็นจุดรอยต่อระหว่าง 3 จังหวัดได้แก่จังหวัดกุนมะ โทชิกิ แล้วก็ไซตามะค่ะ ซึ่งเราก็ไม่เคยมานะ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่เรามา
ใช่
ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง ก็จะได้เห็นไปพร้อมๆกันกับเพื่อนๆนะคะ
นี่ตรงนี้มีการบอกว่าเราอยู่ในไซตามะอยู่นะครับแต่ว่าเรากำลังจะเข้ากุนมะแล้วนะครับนี่ครับ
นี่ไงมีเส้นแบ่ง
มีเส้นแบ่งนะอ้าวเน็ตสาวแซบกำลังจะวิ่งผ่านไปกุนมะแล้วกระโดดข้ามไป
ตอนนี้อยู่ไซตามะนะ ไปแล้ว
ไปกุนมะอ้าวอยู่คนละจังหวัดแล้ว <laughs> ตอนนี้อบลุงอยู่ไซตามะนะครับ
สาวแซ่บอยู่กุนมะค่ะ
นี่เดี๋ยวให้ดูอบลุงหน่อย
เดี๋ยวให้ดูอบลุงนะคะอบ
อยู่ไซตามะครับ
ลุงอยู่ไซตามะ เรามีเส้นกั้นกลางระหว่างเรา
นี่จับมือระหว่าง2จังหวัด
จำ <laughs> เป็นความร่วมมือระหว่าง2จังหวัด <laughs> เขา
ก็เป็นอะไรที่แปลกอย่างหนึ่งนะเนี่ยนะครับไซตามะเขาจะแบ่งตรงนี้นะนี่นะครับแบ่งเส้นว่างตรงนี้เลยนะครับ
กุมมะกับไซตามะนะ ตอนนี้เราอยู่จังหวัดกุนมะแล้วนะคะ
คุณมาแล้ว เราข้ามมาหนึ่งจังหวัดแล้วนะเดี๋ยวเราจะไปกันต่อมาดูว่าจะเป็นอย่างไรบ้างอันนี้เป็นกล้อง GoPro 9 นะ
ค่ะ
ที่เพิ่งได้มาวันเมื่อวานนี้เองนะ
ใช่เราก็เลยเอามาลอง
แล้วก็เราลองใช้เลยเพราะว่า GoPro 8 ที่ลองใช้ดูเนี่ยโคลงเคลงมาก
เริ่มจะไม่ไหวแล้ว
ไม่คือภาพมันเอียงไปเอียงมานะไม่รู้ว่ากล้องเราเสียหรืออะไรเงี้ยนะแต่ว่าเราก็เลยต้องตัดสินใจซื้ออันใหม่นะครับตอนนี้ก็ถือว่ามาลอง
ใช่
GoPro 9 ตัวใหม่ล่าสุด
ค่ะ
ให้เพื่อนๆดูกันนะครับว่ามันจะโคลงเคลงไหมเพราะว่ารุ่นนี้มีการล็อกเส้นขอบฟ้าแล้วนะก็หวังว่าคงไม่โคลงแล้วนะเพราะดูจากที่รีวิวในช่องต่างๆเขาก็นิ่งมากเลยนะครับ
ใช่ ก็หวังว่าภาพหลังจากนี้น่าจะ
ดีขึ้น
ดีขึ้นนะคะ
ความละเอียดก็จริงๆเราก็ยังใช้ 1080p อยู่แต่ว่าอนาคตเราอาจจะขยับไปเป็น 4K อะไรเงี้ยนะ
ใช่ ค่ะ
แต่ว่ากล้องตัวนี้รองรับได้ถึง 5K นะก็ เรายังไม่มีเครื่องคอมพิวเตอร์ที่จะ run <laughs> ตัดต่อวิดีโอได้หนักๆขนาดนั้น ก็เดี๋ยวถ้ามีจังหวะดีๆ เดี๋ยวเราจะขยับไป 4K ทีหลังนะครับ
ค่ะ
ช่วงนี้ก็ดู 1080p ไปก่อน เดี๋ยวให้ดูจุดที่เราเดินกันมานะครับ
กุมมานะตอนนี้
ก็ข้อดีของ GoPro อีกอย่างหนึ่งคือมันมีกล้องหน้านะ ก็ทำให้เราเห็นได้ว่าเราอยู่ในกรอบหรือเปล่าใช่ไหม่
ใช
ให้เห็นชัดเจนว่าเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ เออบลงข้างหน้านี่คือเขตข้ามจังหวัดอีกไหมนี่
ข้ามอีกอันนึงนะครับ
โทชิกิ
นี่เราเพิ่งเข้ากุนมาได้แค่นาทีกว่าๆนะ
ใช่
ก็เดี๋ยวเราจะข้ามไปจังหวัดนะ
อ๋อนี่เขาก็มีป้ายบอกด้วยนะว่าเป็นจังหวัดโทชิกิ
เรากำลังจะเข้าสู่โทชิกินะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะ นี่นะครับ วันนี้คนไม่ค่อยออกมาออกกำลังกายเท่าไหร่หรือว่าแถวนี้คนไม่ค่อยเยอะนะครับ แต่ถ้าเป็นอย่างเงี้ยแถวบ้านเราจะคนเยอะเหมือนกันนะมีจักรยานมีอะไรเงี้ยนะครับ
อืม ค่ะ
โทชิกิ Prefecture ในอีก2 นาที
ใช่
มันก็เป็นเหมือนกิมมิคเล็กๆน้อยๆที่คนญี่ปุ่นเขามักจะทำมาเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยว
ใช่ค่ะ
แล้วก็ส่งเสริมธุรกิจ
ใช่แล้วเดี๋ยวขอถ่ายรูปหน่อย
ภายในชุมชนใช่ไหม นี่นะครับ ก็เป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆที่เป็นความรู้ที่เราอาจจะนำไปปรับใช้ก็ได้นะครับ นี่นะครับ
อืม
เราอยู่ในกุนมะ
ใช่แล้วก็มีเส้นแบ่ง
อันนี้เดี๋ยวสาวแซ่บจะกระโดดข้ามไปจังหวัดหนึ่งแล้ว
ไปแล้วนะอบลง
เที่ยว3จังหวัดใน2 นาที
เย่
นะครับ อันนี้จริงๆในคลิปอื่นๆเราเคยเล่ากันบ่อยเลยนะครับว่าคันดินนะมันมีหน้าที่ปกป้องน้ำท่วมเวลาที่
<laughs> อืม
น้ำมันเอ่อขึ้นมาบนในฝั่งนี้นะ
ค่ะ
และตรงที่เห็นนะก็คือแอ่งที่ราบที่ใหญ่ที่สุด ใช่ไหม
ของญี่ปุ่นใช
ของ ญี่ปุ่นนะเขาก็ทำเป็นที่เก็บน้ำนะเผื่อใช้น้ำในกรณีต่างๆแล้วก็สามารถเล่นกีฬาทางน้ำยังได้เลยนะ
่ อืม ใช่
วันนี้ก็เป็นวันที่
อ่า
27
27นะคะ
กันยายน
27กันยายน
อุณหภูมิตอนนี้
อุณหภูมิตอนนี
อันนี้เป็นช่วงต้นของฤดูใบไม้ร่วงนะครับ
้ ค่ะ
ในญี่ปุ่นนะตอนนี้อุณหภูมิประมาณ23ใช่ไหม
23องศาค่ะ
23 องศานะเนี่ยขอดูหน่อย
อืม
นี่นะครับ เพื่อนๆบางทีดูก็อยากรู้ไปด้วยนะว่าอุณหภูมิที่เราเดินเท่าไหร่แล้วทำไมใส่ชุดอย่างนี้อะไรเงี้ยนะ
ค่ะ
จริงๆตอนนี้มันหมดหน้าร้อนไปแล้วนะ
ใช่
ก็จะบอกว่าเสียงจักจั่นจะน้อยลงไปละ
ใช่
แต่อาจจะยังมีจิ้งหรีดหลงเหลืออยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเลี้ยวกันตรงนั้นแต่ว่าถ้าเพื่อนๆมีรถเนี่ยก็เอามารถมาจอดตรงนี้ก็ได้
อืม
หรือจะไปจอดที่มิจิโนะเอกิก็ได้นะครับหรือว่าจุดพักรถริมทาง
สดชื่นมากเลยอากาศ
ใช่วันนี้อากาศดีมากเลย
จะบอกเพื่อนๆว่า 2-3 วันที่ผ่านมานะคะ แถวบ้านเราเนี่ยคือฝนตกเนาะ
เพราะว่าพายุหมายเลข12ใช่ไหม
ใช่ก็ได้รับอิทธิพล เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ได้ออกไปไหนเลยนะคะ
อ่า ใช่
ก็รู้สึกเหงาๆหดหู่นิดหน่อย แต่พอวันนี้ได้ออกมาข้างนอกเนาะ มาเห็นทุ่งหญ้าสีเขียว
ตื่นเต้น
มาเห็นท้องฟ้าสดใสเจอแดด
ตื่นเต้น
มันก็เลยมีความรู้สึกว่า เอ้ยมันตื่นเต้นอะ
อ่าจริง
เหมือนแมวเฉาอยู่บ้านนาน แล้วพอออกมาแล้วแบบมันร่าเริงนะคะ
ใช่ ตอนนี้เราอยู่จังหวัดโทชิกิแล้ว
ใช่ โทจิกิแล้ว
ก็ไม่ได้ต่างกันเลยนะ3จังหวัดนี้
<chuckles> ห่างกันแค่เส้นกั้นนะ
<laughs> ใช่ ก็ วันนี้ ก็อาจจะไม่ได้มีสาระมากมาย แต่ว่าก็พยายามจะแทรกเข้าไปให้เพื่อนๆดูนะครับว่ามีอะไรที่มันเป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆที่ว่าเป็นความรู้นะ
ค่ะ อืม จริงๆที่เมืองไทยอ่ะก็สามารถเอาไอเดียเหล่านี้กลับไปทำได้นะเมืองไทยมีอะไรน่าสนใจตั้งเยอะแยะเนาะ
ใช่ จริง
ก็
จริงๆเขาก็พยายามทำอยู่นะพวกหลักกิโลใหญ่ๆอะไรเงี้ยหรือว่าเป็นจุดถ่ายรูปอะไรเงี้ย
ให้ อืม เออ
แต่ว่า ไอ้พวกจุด นี่นะจะบอกว่าแก๊งเนี้ยนะ ก็เป็นพวกมอเตอร์ไบค์พวกบิ๊กไบค์ที่เขา
ค่ะ
มาเที่ยวกันเป็นกลุ่มคาราวานใช่
คาราวานคาราวานอืม
เนี่ยมากันเป็นทีมเลยนะ
นี่นะคะ ตอนนี้เราก็ถูก interrupt ด้วยแก๊งคาราวานนะคะ น่าจะเป็นกลุ่มคาราวานเมื่อสักครู่นี้ที่ไปแวะพักที่มิจิโนเอกิที่เราเห็นนะ
ใช่ เขาก็ออกไปเที่ยวกันต่อเพราะว่ามันมีวันเสาร์อาทิตย์ที่เขาหยุดนะเขาก็ออกมาเที่ยวกันใครที่จะมาเที่ยวแถวนี้นะครับก็เอารถมาจอดตรงนี้ได้เลยนะ
ค่ะ ค่ะ
เขาก็มีการประกาศทาง กระจายเสียงนะ แต่ว่ายังเดินเข้าไปได้นะครับถ้าหลัง5 โมงไปแล้วใช่ไหม
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
อันนี้คือกี่โมงแล้ว
ตอนนี้ 4 โมงจะครึ่ง
อ๋อก็คงใกล้ปิดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเดินกันไปนะ อันนี้เขาพูดถึงการจัดการขยะ
ใช่ ว่าให้เอาขยะกลับไปทิ้งที่บ้านด้วยนะอย่ามาทิ้งที่เละ
อย่ามาทิ้งที่นี่นะ นี่นะครับที่จอดรถยังมีอยู่เยอะเลย เดี๋ยวเราจะไปดูใกล้ๆกันนะครับระหว่าง ตัวถนนที่เห็นข้างหน้าเพื่อนๆเนี้ยคือถนนที่เหมือนกับ ผ่าเข้าไปในใจกลางหัวใจนะ
อืม
นี่นะครับ เขามีเปิดเพลงให้ฟังด้วยนะ
<chuckles>
นี่นะครับ จุดที่เป็น ทะเลสาบรูปหัวใจนะ
จะบอกว่ามีภาษาไทยด้วยนะ
ไหนดูนะครับ
คือป้ายเนี้ยเป็นป้ายภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยนะ แต่ว่าเป็นภาษาไทยที่
อาจจะแบบ
สระ
สระมันไม่ค่อยตรง
เนี่ยนะคะพื้นที่สันทนาการเขาแปลอย่างนี้นะคะ
ตำแหน่ง
ห้องน้ำนะ ก็มีภาษาไทยด้วยแปลกใจ
มีความพยายามจะให้คนไทยอ่านได้นะ
ก็ดีมากๆเลยนะคะ ก็เป็นแมปที่อธิบายได้ชัดเจนเพิ่งเห็นครั้งแรก
<laughs> ที่มีภาษาไทยอยู่
ที่เป็น ใช่ที่มีภาษาไทยอยู่
เดี๋ยวคงถ่ายรูปไปให้ลงไปให้ดูนะครับ
ค่ะ
สถานียางิวก็มีนะพยายามจะเขียน
นิยางิว
ยางิวเฉยๆนะ
อ๋อสถานียางิวอ๋อเราไปอ่านนิยางิว
ยากิวนะจริงๆต้องอ่านว่ายากิว
งิวก็ได้นะ เหมือนคนพูดไม่ชัดนะ โอ้ดีจัง มีหอดูนกด้วยนะคะ
นี่เราเดินมาใน เส้นทางที่จะเข้าสู่เกาะนะครับ เขาบอกว่าเขาปิดประตูตอน5 โมงเย็นด้วยนะ ก็ถ้าเพื่อนๆมาก็ต้องรีบมาก่อนนะครับ ข้างในนี้ก็เป็นที่สันทนาการสำหรับ คนที่มาขี่จักรยานนะ บางคนเอาไม้ตกปลามาด้วยนะ เดี๋ยวลองดูกัน ข้างในนี้ก็มีห้องน้ำด้วยนะ ด้านในนะครับ พื้นที่นี้สงบมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวจะพาขึ้นโดรนไปให้ดูสวยๆนะ นี่นะครับ มีห้องน้ำด้วยนะ ก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ เรื่องห้องน้ำ นี่นะครับมีภาษาไทยด้วยนะ ปฏิญาณขยะเป็นศูนย์ โปรดนำขยะของท่านกลับไปด้วย อันนี้ก็มีพูดถึง ดอกไม้พันดอกไม้ต่างๆที่อยู่ในสวนนะ ก็ไม่ทิ้งความเป็น ข้อมูลข่าวสารครับ ตรงนี้เขาบอกห้ามว่ายน้ำกับห้ามก่อบาร์บีคิวนะ นี่ครับ ด้านในเนี่ยห้ามเอารถเข้ามานะ เหมือนเป็นที่ขี่จักรยานรอบๆ วิ่งก็ได้นะ แต่ว่าเหมือนว่าเขาจะปิดช่วง5 โมงเย็นนะครับ เดี๋ยวจะลองเอาโดรนขึ้นไปให้ดูนะ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง สถานที่เงียบมากเลย ก็มี คนมา พาหมาพาอะไรมากัน เดี๋ยวเขาคงเริ่มกลับกันแล้วนะครับ ก็เหมาะสำหรับคนที่ ชอบขี่จักรยานนะ ขี่ได้หลายรอบดี ใหญ่มากเลยนะครับ
Watarase retarding basin เป็นอ่างเก็บน้ำที่ใหญ่ที่สุดในประเทศญี่ปุ่น คล้ายกับอ่างเก็บน้ำแก้มลิงในประเทศไทยนะคะ มีพื้นที่ทั้งหมด 33 ตารางกิโลเมตร กักเก็บน้ำได้ 200 ล้านลูกบาศก์เมตร ครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมด 4 จังหวัด ได้แก่ กุมมะ ไซตามะ โทชิกิ และอิบารากิค่ะ น้ำที่ไหลเข้าสู่อ่างเก็บน้ำแห่งนี้มาจากภูเขาสุไกที่มีความสูง 1,143 เมตร จากระดับน้ำทะเล ที่ตั้งอยู่ในจังหวัดกุมมะและโทชิกิ และอ่างเก็บน้ำนี้ก็ยังใช้เป็นพื้นที่สำหรับกักเก็บน้ำเพื่อชะลอการไหลลงสู่แม่น้ำ Watarase ก่อนที่จะไหลต่อไปยังแม่น้ำโทเนะ นอกจากนี้ยังใช้ประโยชน์ในด้านอื่นๆ ได้แก่ เป็นพื้นที่สันทนาการของคนในชุมชน กิจกรรมทางน้ำ เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจ ออกกำลังกาย และยังได้ชื่นชมธรรมชาติที่สวยงามโดยรอบในแต่ฤดูกาลค่ะ
เดี๋ยวลองดูนะครับว่าจะถูกต้องไหม เดินไปประมาณ 150 เมตรเองนะครับ
ใช่
แต่ดูแล้วคนไม่น่าเยอะแล้วนะ
มีคนแล้ว
ใช่
เป็นแบบทุ่งนาเลยอะค่ะ เป็นแบบพื้นที่โล่งๆนะ
ที่โลคอลที่มันเดินเข้ามาได้ง่ายๆ
แล้วก็ ใช่ อย่างบ้านคนแถวนี้เขาก็คงแบบ เคยชินหรือเปล่า
ถ้าใครสร้างข้อมไอ้จุดนี้ก็ไม่รู้จะจดทะเบียนกับจังหวัดไหนดี หรือ
ก็ต้องดูว่า
ต้องเลือกจังหวัด
อืม
ไหนที่มีแท็กน้อยที่สุด
คิดว่าไม่ <chuckles>
ไม่มี
คิดว่าไม่น่ามีใช่
เขาไม่ให้จดอยู่แล้ว
คิดว่าแบบต้องเลือกฝั่งนะชัดเจน
ไม่หรอกเขาคงไม่มีพื้นที่มันก็ต้องตัดตามจังหวัดอะนะ
ใช
คง่ไม่ได้ปล่อยให้ใครมาคุม3จังหวัดได้
อืม
ตอนนี้ยังไม่เจอนักท่องเที่ยวเลยนะ แต่มีเห็นแล้วนะเห็นคนเดินลงไปนะ
ดู
ก็คงใช่นะครับ เนี่ยไปถ่ายรูปกันใหญ่เลย เดี๋ยวให้สาวแซบ เนี่ยมีเด็กนักเรียนไปถ่ายรูปกันนะ ใส่สูทมาเลยนะ มาเที่ยวจะใส่ ชุดมายัง
ไม่สูทเสื้อเชิ้ตอืม
เสื้อนักเรียน แค่นั้นแหละดูเป็นระเบียบเลยนะ เขามีที่ตั้งกล้องด้วยนะ ถ้าจำไม่ผิด
ใช่ถ่ายรูปไง เด็กๆก็ถ่ายกันเฮฮานะคะ ก็
แต่ไม่มีใครนะช่วงนี้นะ
ใช่ ก็มาชมอะไรแปลกๆบ้างนะคะ
อ๋อเขาขยับ ที่นั่นไปด้วย
ก็เป็นจุดเขาเรียกอะไรจุดท่องเที่ยวนี่นะคะ3จังหวัดดินแดนรอยต่อ3จังหวัดนะคะ ก็อยู่กลางทุ่งนาเลยนะ แล้วก็ใช่ มีนักเรียนมา5คน อันนี้เป็นอะไรอ่ะต้นข้าวออกรวง
ทุ่งนาครับทุ่งข้าวกำลังออกรวงเหลืองชาม
อ๋อรอเก็บเกี่ยวนะคะ ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวท้องถิ่นตามธรรมชาติ
นี่ก็ ถ่ายกันนะ
นี่นะคะ เป็นป้ายไม้ที่เขียนเอาไว้ว่าพื้นที่แต่ละจังหวัดอยู่ตรงไหน ก็เลือนลางไปแล้วนะคะ อันนี้อบลุงก็ทำหน้าที่ถ่ายรูปให้กับน้องๆมัธยมนะคะ อ๋อ เขาจะมีเขียนให้นะคะว่าพื้นที่ที่ยืนของแต่ละที่เนี่ยอยู่จังหวัดอะไรนะคะ
นี่นะครับ ตอนนี้ไม่มีนักท่องเที่ยวอยู่แล้วนะ นี่นะครับ เป็นจุดที่ บรรจบกันระหว่าง3จังหวัดนะ ตรงนี้เป็นโทชิกิ ด้านนู้นเป็น
กุนมะ
กุนมะ ด้านนี้เป็นไซตามะอ่ะเดี๋ยวสาวแซ่บจะเที่ยว3จังหวัดใน1วินาทีให้ดู
แล้วก็ไซตามะนะคะ เอาเลยนะ
เอาเลย
เอาอย่าง
ตอนนี้อยู่จังหวัดอะไร
โทชิกิ
พูดชื่อด้วย อ้าว
อ่ะตรงมุมนี้ดีกว่า
อ้าว
ตอนนี้อยู่โทชิกินะคะไปกุมมะ
ไปเลย
ไปไซตามะค่ะ
<laughs> 1วินาทีจริงๆ
เย้
เอาอีกที จากไซตามะไปกุนมะไปโทชิกิ
ไซตามะกุมมะโทชิกิ
เพียงแค่1วินาทีเท่านั้นครับ อ่ะเดี๋ยวลุงขอลองบ้าง เดี๋ยวลุงจะไปจาก
อบลุง
ไซตามะ
ไซตามะ ตอนนี้ไซตามะนะคะ
มา กุนมะไปโทชิกิ ภายใน1วินาทีนะ
1 2 3 เริ่ม
เย้
<laughs>
อ้าวเดินทางกลับ3จังหวัดใน1วินาที
1 2 3 เริ่ม
เย้
<laughs>
เล่นได้นะ เพราะไม่มีนักท่องเที่ยว
คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ มีความ
นี่นะครับ
ต้องๆหน่อย อันนี้อะไรคะลุง
เป็นหมุดที่บอกว่า
หมุดแบ่ง
ทิศทาง3จังหวัดนะ โทชิกิก็ไปทางนี้
เป็นหมุดแบ่งใช่ไหม
ใช่ก็ให้เพื่อนๆดู เส้นแบ่งนะ นี่นะครับเขาจะมีร่องน้ำนะ อันนี้แบ่ง2จังหวัดนะ อันนี้ก็แบ่ง2จังหวัดนะครับ นี่ ที่นาคนละที่ ส่วนที่นาของคนคนนี้ก็อยู่จังหวัดไซตามะ นี่นะ โชคดีที่ไม่มีใครเลยนะ ตอนนี้ก็ ถ่ายกันได้เต็มที่นะครับ ปกติจะคนเยอะมากนะตรงนี้นะ ก็โชคดีนะครับ เรามาตอนที่ไม่มีใครแล้ว ให้ดูบรรยากาศรอบๆ3จังหวัดนะครับ เดี๋ยวเราจะบินโดรนให้ดูนะ
นี่นะคะที่บอก อันนี้ป้ายก็เลือนลางแล้วนะ ในป้ายก็เขียนเอาไว้ตามที่สาวแซ่บเล่าให้ฟังนะคะว่าจุดรอยต่อระหว่าง ระหว่างจังหวัดนะ มีทั้งหมด 40 แห่งเนาะ แต่ว่าแต่ละแห่งก็เข้าถึงได้ยากนะคะ แต่ว่าจุดนี้เป็นจุดที่อยู่ในพื้นที่ราบที่เข้าถึงได้นะคะ เรียกว่าหนึ่งเดียวในญี่ปุ่นเลยก็ว่าได้นะคะ ก็เป็นจุดรอยต่อระหว่าง 3 จังหวัดอย่างที่บอกไปนะคะ ก็มีไซตามะกุนมะแล้วก็โทชิกินะคะก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวแบบ local สไตล์ญี่ปุ่นนะคะ ก็อยู่ที่นี่นั่นเอง นี่นะคะก็มีน้องแมวด้วยนะ
เขาถ่ายกันได้
นี่นะคะคือจุดประทับตานะคะ หรือว่าตาสแตมป์เนาะ คนญี่ปุ่นเวลามาเยือนที่ไหนก็จะต้องประทับตาเป็นที่ระลึกนะคะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นจุดประทับตาของจุดนี้นะคะ รอยต่อระหว่าง3จังหวัดเนาะ ก็มีซ่อนเอาไว้ในตู้ตรงนี้ด้วยนะคะ เผื่อว่าถ้าใครมา แล้วอยากเก็บเป็นที่ระลึกนะ เรียกว่าการตลาดสุดๆไปเลย นี่นะคะก็ถ่ายให้เพื่อนๆดูบรรยากาศนะ ใช่ว่าจะมีแต่เรานะ คนญี่ปุ่นกันเองเนี่ยก็มาเหมือนกันนะคะอย่างบางคนก็มาปั่นจักรยานเนาะเขาก็ แวะมาเก็บภาพเป็นที่ระลึกกันนะคะ ก็ว้าวไม่ต่างจากเราเลยนะ นี่นะคะบริเวณพื้นดินเนาะเขาก็มีป้ายหมุดบอกนะว่าตรงนี้เป็น พื้นดินของจังหวัดโทชิกินะคะเราจะให้เพื่อนๆดูนะ อันนี้ก็เป็นเขตของโทชิกินะคะ ก็คือตรงที่เรายืนอยู่ก็ยังอยู่ในเขตของโทชิกินะคะ ของไซตามะเองก็น่าจะมีหมุดบอกเหมือนกัน แต่บังเอิญว่าเป็นที่นาเนาะเราก็เลยไม่เห็น ส่วนใหญ่เขาก็จะมาบอกหลักเขตนะ ค่ะ อันนี้ก็โทชิกิเหมือนกันนะคะ เรียกได้ว่าเป็นความร่วมมือกันระหว่าง 3 จังหวัดเนาะช่วยกัน พัฒนาพื้นที่ที่เป็นที่นาที่ดูเหมือนจะไม่มีอะไรเลยนะคะ ให้กลับมา <laughs> มีอะไรน่าสนใจแล้วก็ทำให้คนมาเยือนนะคะ อย่างที่เราได้มาเยือนเนี่ยค่ะ
นี่เป็นบรรยากาศยามเย็นนะครับ ก็มีพวก biker มาทยอยมาถ่ายกันนะ บรรยากาศยามเย็นในจุดที่ ขากลับใช่ไหม
ใช่ค่ะก็
เดินไปที่มิจิโนเอกินะ
ใช่ค่ะ ก็ตอนนี้เราอยู่ในแผ่นดินของจังหวัดโทชิกินะคะ
โทชิกิ
こんばんは
มันว่า โทชิกิใช่ไหม
ใช่ค่ะ เราก็อยู่ในแผ่นดินของจังหวัดโทชิกินะคะ
กำลังเดินกลับไปที่มิจิโนเอกิ
ที่เรา พา
มาจอดรถไว้
ใช่พาเพื่อนๆมาดูเมื่อกี้
เพื่อนๆก็สามารถจะมาด้วยรถยนต์ได้เหมือนกันนะ
ได้จริงๆเขาก็มีสถานีรถไฟใกล้ๆนะเมื่อกี้ได้ยินเสียงรถไฟด้วย
ใกล้ๆนะ
เดี๋ยวไงจะใส่ description เอาไว้ให้นะคะ ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเรียกว่า จากที่ที่ไม่มีอะไรก็ทำให้มีอะไร
ใช่
ก็เก่งในด้านการตลาดต้องยอมรับญี่ปุ่นเขาเลยนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งที่เนาะที่เที่ยวแบบ local local สุดๆนะคะ
ใช่ อันนี้มันใกล้มืดแล้วนะเพื่อนๆถ้าเกิดดู คุณภาพกล้อง Hero 9 Pro GoPro Hero 9 เป็นไงก็คอมเมนต์กันได้นะครับ ว่าชัดไหม
ค่ะ เสียงนะคะ
เสียงโอเคไหม แล้วว่ายังโคลงเคลงอีกไหมอะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
อันนี้เราก็ลองล็อกเส้นขอบฟ้านะ
ค่ะ
ก็ไม่รู้ยังน่าจะดีขึ้นเยอะมากแล้วนะ ก็ให้ดูบรรยากาศยามเย็นนะครับ ที่นี่ยุงเยอะอยู่หน่อยนะ ถ้าใครมาช่วง ช่วงหน้า autumn นะ
ใช่ค่ะ
คิดว่าน่าจะมีหลายช่วงเลยนะยุงพวกนี้
นี่เราโดนกัดทั้งหน้าทั้งแขนทั้งขานะคะ แต่ว่า
ถ้ามาช่วงกลางวันจะดีกว่านะ
ใช่เราก็ต้องพกอันนี้นะคะ อันนี้คือมูหิยาทาแก้คันโฆษณาให้เลยนะ เพราะว่าเราอะพก ตลอด แพ้ยุงนะคะ ก็กัดแล้วเนี่ยแดงทันทีเราก็ทาได้เลยนะคะ
ใช่ นี่นะครับขวด แต่ก่อนเราเคยทำคลิปเรื่องขวดแดง
ใช่
แต่นี้ขวดอะไรก็ได้นะ ที่เขาเอามากันพวกกานะครับ อันนี้จะเห็นว่ามีขวดใส่ขวดใสใส่
ใส่ไม้เอาไว้
แท่งไม้ไว้นะครับ เสียบ กันกานะเนี่ยเดินไปเดินมาเราก็จะเจอแมวแบบนี้นะ
ใช่
แมวอ้วนเลย
น้องแมว
โก่งด้วยโก่งตัว คงจะคิดถึงคนหรือเปล่า ตัวนี้สะอาดเลยนะ
ทำไมหางเขาแปลกๆ หางเขาแปลกๆเมียว
ตอบรับด้วยนะ
เมียว เสียงเมียวของอบลุงเหรอ
<laughs> นี่บางคนก็แอบมาจอดตรงนี้นะ ถ้าเขามาถูกนะ
นี่มาจากฮาจิโอจิเลยนะ
ฮาจิโจจิ
ฮาจิโอจิ
ฮาจิโอจินี่โทชิกิก็มี มีคนอยู่ในรถนะเมื่อกี้
เรา ไปทางซ้าย อย่างถนนเส้นนี้มันเป็นถนนที่ค่อนข้างแคบเพราะฉะนั้นก็ต้องขับด้วยความเร็วแค่30นะ
สวนลำบากมากเลยนะ
สวนไม่ได้เลยเนี่ย
ได้แต่ต้องเบี่ยงเยอะ จุดเบี่ยงมันจะมีอยู่
หวังว่าคลิปนี้เพื่อนๆคงจะสนุกและได้รู้จักสถานที่ท่องเที่ยวสุด local ไปพร้อมๆกับพวกเรานะคะ ถ้ามีสถานที่ที่น่าสนใจแบบ local รู้ local เที่ยวใหม่ๆอีก พวกเราจะพาไปชมกันอีกแน่นอนค่ะ คลิปนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ หวังว่าเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันคงจะถูกใจเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ